พี่น้องนะ มีแต่ไวเออร์วีดอันนั้นต้นเก่าเขาเด้ค่ะสาบลาบอยู่น่ะ พุ่นค่ะ ฟังทางพุ่นก็เป็นผักกูดหมดยาวไปพุ่นถนนตามถนนหนทางค่ะแม่นเด้อค่ะแม่นผักกูดหมดพี่น้อง เนาะ ยาวไปพุ่นละค่ะข้างในป่าพุ่นละแต่ว่ามันไกลสิค่ะย่าง พอแล้วค่ะพอแล้ว นะ สิจะพาพี่น้องย่างเลาะ ป่าเลาะดงนะคะมื้อนี้เนาะคลิปก็สิยาวแหน่เด้อค่ะเด้อ ยาวก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันยาวคักเดี๋ยวจะไปตัดออกเนาะ ให้มันสั้นลง สั้นลงให้เหลือน้อยหนึ่ง เลาะมา เลาะกลับมาหม่องเก่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย จะออกแล้วค่ะ จะออกไปแล้ว พ่อใหญ่นั่งรออยู่บนรถ โอ๊ย เดี๋ยว สิพาพี่น้องย่างไปทางนี้ก่อน ผักกูด กูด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  ดีค่ะปีนี้อากาศหนาวหนาวบ่ดนแล้วทีนี้ผักกูดเขาขึ้นมาเขาบ่เขาบ่ซ้ำพี่น้อง ที่จริงถ้ามันเกิดปีกายเนาะมันขึ้นมาแล้วทีนี้ หิมะลงใส่เขามัน อันนี้ฮอยตีเก็บเลยนี่ค่ะ มันซ้ำหมดบ่งามเลย ซ้ำหมดซ้ำหมด หักแล้วก็เอาไป เอาไปนำ เนี่ยใส่น้อยก็ยังเหลืออยู่ค่ะ ใส่น้อยก็ยังเหลือให้เราเก็บอยู่เด้ เหลือหลายอยู่ค่ะใส่น้อยเพิ่น คลิปนี้สิบ่ ยาวปะโทบ่ค่ะ อือไม่ไม่ไม่ ไม่ผักกูด คุณสาก็นั่งรอแบบสบายใจ บ่ได้ฟ้าวบ่ได้เร่งอิหยัง <laughs> มื้อนี้พ่อใหญ่ ส่งลูกแล้วเด้เลา แล้วแต่เธอสิเก็บ <laughs> ฉันบ่ฟ้าว ผัวก็มักพาเมียเลาะ เมียก็มักเลาะพี่น้องเอ๋ย เข้ากันปานหยัง เพิ่นว่าเนาะค่ะ ผัวหาบเมียคลอนเนาะพี่น้องเนาะ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ แต่พ่อใหญ่บ่ไปเป็นหมู่ก็บ่กล้าไปคือเก่าล่ะค่ะเนาะ ต่อให้ขับรถเป็นก็บ่กล้าไปดอกค่ะ คนเดียวเนาะ ย้าน ตี ตีขี้ย้านพี่น้อง ตีเป็นคนขี้กลัว กลัว กลัว บ่แม่นกลัวธรรมดาเดะค่ะ กลัวอีหลีเดะ ถ้าเกิดบ่นั่น ถ้าคลิปมันยาวเกิน ติจะเฮ็ดเป็น ตัดเป็นสอง สองตอนให้เด้อค่ะ ตอนผักกูดกับตอนเก็บผักอันนี้ ไฟเออร์วีดเนาะพี่น้องเนาะ หาพี่น้องอยากเบิ่งคนละแบบ หรือว่าจะเอาลงพร้อมกันเลย เดี๋ยวเบิ่งก่อนค่ะ จะไปเบิ่งนาทีมันก่อนเนาะ นาทีมันได้ติก็ลงพร้อมกัน ถ้ามันทีมันบ่ได้ติก็แยกให้เด้อค่ะ บางคนมันก็เอามีดมาตัดเอาล่ะค่ะเนาะ แต่ว่าตีก็เด็ดเอามือ มันก็มันดีค่ะ มันได้สัมผัสแหม เก็บเอามีดมาตัดมันก็บ่ได้สัมผัส มันบ่ มันบ่มัน มันเก็บค่ะ แต่มันเร็วเดะ มันเก็บได้เร็ว แต่ว่ามัน มันบ่มัน ยามเราเก็บเนาะ มันบ่ได้อารมณ์ <laughs> พี่น้องว่าเก็บไปกินจั่งซี้มีการอยากได้อารมณ์อีก เอามันมันอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง ฟ้าวเก็บฟ้าวออกเป็นหยังพี่น้องสิว่า นั่นล่ะ ตายตี ถุงมือก็บ่เคยใส่ มีดก็บ่เคยพก พกมาก็บ่ได้ใช้ หือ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  โอ๊ะโอ๊ะ เหยียบมันหัวหลุด เก็บมันมาก ตีก็บ่ได้รู้เดะค่ะพี่น้อง ตีก็ศึกษาว่าอันใดกินได้กินบ่ได้คือกันเดะค่ะ พี่น้องว่าอั่นคือรู้ว่าผักอันนี้มันกินได้จั่งซี้นะ ตีก็บ่ได้รู้ไปอันนั้นดอกค่ะ ตีก็ไปเบิ่งคนอื่นนำเนาะ แล้วก็เอามาศึกษา ทางที่ดีเด้อค่ะ ให้พี่น้องศึกษาใน ใน อั่น ข้อมูลของบ้านเจ้าของ ของเมืองเจ้าของอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าข้อมูลมันบ่ตรงกันเด้อค่ะพี่น้อง อย่างเช่นเห็ด เห็ด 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 เห็ดสมอง เห็ดสมองน่ะค่ะ ทางบ้านตีแนะ บ่แนะนำให้กินเลย เพราะว่าเป็นพิษ พิษอย่างร้ายแรงค่ะ พิษถึงตายได้ แต่ว่าทางอื่นเพิ่นก็ยังกินได้อยู่เนาะ ก็คือว่าข้อมูลมันคนละอย่างกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วทางที่ดีตีว่าให้หาข้อมูลจากหม้องที่เจ้าของอยู่เนาะ ที่เราอยู่อาศัยเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นว่ากินได้เราก็กินเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเพิ่นว่ากินบ่ได้เราก็บ่กินค่ะ เพราะว่าเราก็ เราบ่อยากเอาตัวเราไปเสี่ยงเนาะค่ะเนาะ ทางนี้ยังอ่อนอยู่ค่ะพี่น้อง ยังอ่อนหลายอยู่เนาะ ที่แรกว่าสิมาเก็บ <laughs> ที่แรกบอกพ่อใหญ่ว่าสิมาเก็บแค่ไวเออร์วีดเด้อค่ะ เห็นผักกูดก็เก็บไปนำ ได้มาแล้ว ขี้คร้านกลับไปกลับมา แล้วค่อยมาแยกตอนเอา เพราะว่าข้อมูลบางอย่างบางชนิดหรือว่าผักคือกันค่ะ ประเทศที่อาจจะบอกว่ามันกินบ่ได้จั่งซี้นะคะ แต่ประเทศอื่นเพิ่นอาจจะกินได้เนาะ เราก็ค่อยเบิ่งค่อยศึกษาไปเรื่อยเรื่อยค่ะ เบิ่งคนอื่นนำ เบิ่งข้อมูลนำเนาะค่ะเนาะ สลับสับเปลี่ยนกันไป เราก็สิได้กินแบบสบายใจค่ะ บ่ผิดพลาดแน่นอนจั่งซี้นะ แฮ่งเก็บแฮ่งมันแฮ่งม่วนไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย สิได้สองตอนอีหลีล่ะค่ะ แต่ผักกูดก็ยาวพอแรงแล้ว เว้าไปก็เพลินไป เก็บไปก็เพลินไป อือ ม่วนดีคือหยังนี่ เก็บผักกูด เก็บทุกมื้อก็ได้ค่ะ บ่เบื่อ ไม่เคยเบื่อเลย เก็บทุกวันก็ได้ ผู้ใดชวนติก็ไปหมด ถ้าว่าไปเก็บผักกูด หมู่ชวนก็ไป ก็จะได้เข้าป่าเนาะ อืม เต็มตะกร้าอัดยัดอีกแล้วเหมือนเดิม เหมือนเดิมจ้ะเหมือนเดิม พี่นะไวเออร์วีดตัวนี้แฮ่งงามพี่น้องเนี่ย โอ้ย หลายโพดโพ ตำแยก็มี เยอะแยะ แล้วติจะเอาผักอันนี้อย่างหนึ่งให้เบิ่ง อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยล่ะค่ะ มันกินได้คือกันเนาะ ผู้ใดมาย่างเหยียบ โอ้ย เละหมด ย่างเหยียบหัวเป็ดหมด แม่นเจ้าของเดะเนาะ ผู้ใดสิมาย่าง มีแต่เจ้าของมาคนเดียว แนมพี่น้องแนม ไวเออร์วีดพี่น้อง งามบ่ เห็นก็เก็บ ผักมันดี อ่อนโอยยั่วผักมันดีค่ะ เนี่ยผักอันนี้ ผักอันนี้กินได้เด้อค่ะ ดอกมันจะมีสีออกขาวๆเป็นพวง เนี่ย ดอกเขามันจะหอมหอมหอมค่ะ เอาไปใส่น้ำ น้ำ น้ำ น้ำซอฟ น้ำดื่มเฮา แซ่บ หอมดี ชื่นใจ เดี๋ยวรอมันออก โอ๊ย ตำแย อืม เพิ่นเริ่มตอนแล้วค่ะ ตำแยตอนนี้ เดี๋ยวให้มัน เพิ่นออกดอกแล้วติสิมาเก็บเอาไป อันนั้น เอาไปชุบแป้งทอดให้เบิ่ง ชุบแป้งทอด ตำแย ตำแย พอหรือยังคะพี่น้อง พี่น้องใส่ตีเศร้าเก็บแล้วยัง <laughs> เอา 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 อุ้ย ตำแย ตำแยฝรั่งตอด ตกใจหมดพี่น้องเอ้ย ข้าแต่เหลียวหม่องอื่น ตาเหลียวหม่องอื่น บ่ได้เบิ่งต้นตำแย ตอดมับมาหนึ่ง เว้าเป็นคักเนาะตีเนาะ <laughs> แต่เขาเว้าเป็นคักแท้ ไปพี่น้องปะ พอแล้วละ แห้งเก็บแห้งมันมือ แต่คนตาเขาก็สิทาเขาก็สิ ไล่อีกมื้อนี้ <laughs> เขาก็สิว่าคือเก็บโดนแท้ ว่านะว่าพ่อกับว่าพ่อจักเทื่อ พี่น้องว่า ปากว่าพ่อแต่มือเก็บมับมับ พอแล้วค่ะพอแล้ว เก็บหลาย ไปหลายเก็บหลายได้หลาย ชมบรรยากาศอีกรอบนะคะจะขอตัวไปก่อนเนาะค่ะเนาะ นะคะพี่น้องคลิปนี้ตีขอตัว ลาไปก่อนนะคะมาพบกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตีด้วยค่ะคลิปนี้ขอตัวก่อนค่ะสวัสดีค่ะข้างใน ข้างในนี่ก็แมนไว้เออร์บีด พูดนะในปองในปลา แมนมด โอ้เดี๋ยวตีภาพพี่น้องเบิ่งผักอีกอย่างหนึ่งก่อนเนาะมันแมน มันแมนผักลิ้นปีบ่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลงไปได้บ่ เห็นพอดีไหมคะ เห็นพอดีเห็นพอดี เดี๋ยว ไปสำรวจตรวจสอบก่อน ตกบ่เนาะตกบ่เนาะ นี่ผักกูดก็มีเด้อค่ะนี่แม่นผักกูดหมด นี่ อันนี้ ผักลิ้นปีแม่นบ่พี่น้อง ฮะ นี่ไหมคะ แม่นอยู่เนาะ แม่นอยู่ได้ติว่า มันก็บ่คืออยู่ทางบ้านตีเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยว ที่ต้องเข้าไปเบิ่งคนอื่นด้วยเนาะค่ะเนาะ นี่ หักไปก่อนพี่น้อง หักไปก่อนเอาไปเปรียบเทียบก่อนเด้อ อันนี้ ถ้ากินได้บ่ได้อันใดสิมาแนะนำเด้อค่ะ ที่หักไปก่อนเนาะที่จะเอาไปเปรียบเทียบ ลักษณะก่อนค่ะ นี่ว่ามันเป็น ลิ้นปีมันเป็นจังสีบ่พี่น้องมันก็บ่คืออยู่ในหลังบ้านตีวะ ขอโทษเด้อค่ะเว้าคำว่า บ่สุภาพเนาะ เว้าคำว่าว่ามันไม่ดี พูดกับผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะค่ะเนาะ อืมตีเก็บไป สำรวจตรวจสอบก่อนเนาะค่ะเนาะไปะพอแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปเปรียบเทียบในหนังทรงหนังสือนำเนาะค่ะเนาะ หาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะค่ะถ้ามันกินได้ตีพาพี่น้องมาเก็บใหม่เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ มันบ่คือกันพี่น้อง อันนี้ผักลิ้นปี อันนี้ผักผักลิ้นปี เดี๋ยวหรือว่ามันคนละอย่างหรือมันคนละต้น อันนี้ผักลิ้นปีบ่มีขน อันนี้บ่แม่นลิ้นปี โอ้ เดี๋ยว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 ตอนนี้งงแล้วจีงงแล้ว เดี๋ยวจีขอเอาไปเบิ่งหนังสือดีกว่าเนาะค่ะเนาะ นะคะอันนี้อยู่หลังบ้านตีมีแบบนี้เป็นคือผักลิ้นปีอันนี้บ่แม่นแท้ๆแน่นอนเดี๋ยวขอเอาไปเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ เนาะ เดี๋ยวไปถามผู้รู้ด้วยนะคะเนาะ เดี๋ยวมาบอกกันเนาะค่ะเนาะ